เออลุงเวียนเป็นลักษณะเป็นผู้มีอาวุโสอยู่กว่าก็ดู แล้วช่วงเจ้ายูนไม่อยู่เนี่ยก็ ตอนนี้คงขับรถไถกลับมาอยู่เห็นบอกจะเอารถกลับมาวันนี้ รถไถเน่าเน่าไปเน่าไอ้ไถสมชื่อมันอ่ะ เออเออไถไปก็ซ่อมไปจ่ายเงินไปตามเรื่องนะ
อ่าพี่ทองเป็นไงบ้างฝนตกหนักแล้วเป็นไงบ้างที่ไร่
ก็ก็เอาเรื่องแต่เราก็เอาอยู่นะฮะไม่มีปัญหาเลยเลย
อ่า
นะ
ต้นไม้ต้นไม้เป็นไงบ้าง
ต้นไม้ก็ happy นะมันเจอน้ำบางจุดที่เป็น lowland น่ะก็มีมั่งเราก็รีบระบายออกเราไม่ให้แช่ขัง
อ่า
เพราะว่าพืชตระกูลนี้ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย ไม่ว่าพืชตระกูลไหนถ้าโดนน้ำแช่ก็จะมีปัญหา พวกราก รากของเขาจะ ก็มีปัญหาแหละรากอ่อนๆนี่ก็จะเริ่มเน่า
แต่โดยรวมๆแล้วโอเคนะครับ
โอเคโอเค
แล้วที่ว่าข่าวน้ำท่วมเนี่ยโอ้โหทุกวันเนี่ยดูคนกรุงเทพดูจากทีวีแล้วตกใจเลยก็เป็นห่วงลูกค้าโทรมาถามกันเยอะ
perfect อ่าฮะ
มันท่วมที่ไหนครับ
ที่จริงๆของพวกนี้มันก็ท่วมอยู่แล้วเลาะริมแควทางของมันทางน้ำ
อ่า
โซนของเราไม่มีแควนะฮะมีแต่ภูเขา ก็มีร่องน้ำเล็กๆก็ไม่ไม่ไม่ได้สร้างปัญหาให้พื้นที่ของเรา แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่มีโอกาสที่จะท่วมด้วยโซนนี้นะครับ
แล้วที่ท่วมนี่โซนไหนครับ
กบินบุรีเลยบริเวณตลาด
ตลาดใช่ไหมตลาดเก่า
เป็นค่อนข้างจะเป็นที่ลุ่ม
อืมตรงนั้นท่วมประจำซ้ำซาก
ลุ่มต่ำ <laughs> จะว่าแล้วก็คือ ถ้าไม่ท่วมที่แปลก
อ่าเพราะมันเพราะเพราะมันเป็นต้นน้ำบางปะกงใช่ไหม
นะฮะ <laughs> ถูกต้องครับ ต้นแม่น้ำบางปะกง
น้ำจากทุกจุดก็จะมาออตรงนี้ก่อน
ถูก สามสี่แควนะฮะมารวมกัน
ฉะนั้นคนคนที่กระบินตลาดเก่านี่เขาก็ชินแล้ว
ชินชินชินฮะแต่ร้สึกว่าปีนี้จะหนัก
ชินใช่ไหมู
หนักมากมาเร็วแล้วก็แรงมาก
อืม แต่หนักไงแล้วแต่ก็ไม่กระทบกับไร่เรานะครับ
ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรสบายสบาย
อ่าครับครับ
ก็
เอา
ก็มีน้ำลงมาจากเขามั่งแต่ก็ระบายไปตามสัดส่วนของเขาก็หายไป
ครับ
ภายในไม่กี่ชั่วโมง
นะครับก็ลูกค้าได้ได้ยินคำยืนยันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ